ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีนะคะตอนนี้จิ๊บแพรลายไม้กล้าจนนะคะ
ถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจนะครับ เรามีปุ๋ยชีวภาพนะครับปุ๋ยสะอาดลดโลกร้อนลดสารเคมีนะครับ
มาอยู่ที่ตลาดวิถีธรรมนะคะ เป็นตลาดวิถีธรรมสัญจรที่หน้าบ้านแม่ครั่งนะคะ ตรงข้ามกับตลาดสดอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยบรรยากาศของตลาดวิถีธรรมในวันที่ 22 กันยายนนี้ค่ะคึกคักทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าดินฟ้าอากาศจะมีฝนนะคะแต่ว่า
เพื่อให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ เอาปุ๋ยของเราไปใช้นะครับ สำหรับท้องไร่ท้องนายางพาราปาล์ม แล้วก็มัน อ้อยนะครับ
เราก็จำลองทุกอย่างเข้าไปอยู่ภายใต้บ้านหลังนี้นะคะโดยที่ตอนนี้พี่น้องกำลังซื้อสินค้ากันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ
พี่น้องท่านใดปลูกปาล์มปลูกอ้อยปลูกนานะครับ ปลูกข้าวปลูกอะไรนะครับ
ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
เชิญได้นะครับเชิญได้ทำไมจะได้ต่อจะได้สาร
ตลาดในครั้งนี้นะคะมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นก็คือว่า 1 เราเน้นไปที่การทำเรื่องของการกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ เพราะว่าเราอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้ใช้ของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ เพราะที่ผ่านมาเราจะเน้นของอุปโภคบริโภคเป็นหลักนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้ที่เราทำอริยะกันสุดๆเลยนะคะก็คือปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ครับ 90 บาทนะครับปุ๋ยครับ ปุ๋ย 90บาทครับปุ๋ย90 บาท
จากราคา 110 บาทเราเหลือแค่ 90 บาทนะคะ เพราะว่าเราอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เน้นในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์
เนี่ยเหลือ
ส่วนข้าวสารนะคะ ข้าวสารก็จะเห็นได้ว่าจากเดิมนะคะ เราขายอยู่ที่ 64 บาท 2 กิโลกรัมเรายอมขาดทุนขายอริยะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับประทานอาหารที่ดีนะคะก็คือจะเหลืออยู่ที่แค่
90 บาทนะครับปุ๋ยนะครับ
50 บาท 2 กิโลกรัมก็ตกกิโลกรัมละ 25 บาทนะคะ
ปุ๋ยเพื่อสุขภาพที่ดีกว่านะครับ
นี่คือนโยบายของตลาดวิถีธรรมเราเน้นไปที่ของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจนะคะ
เอานะครับปุ๋ยราคาถูกนะครับ90 บาทครับ
อันนี้ก็คือเป็นผลผลิตจากปุ๋ยงอกงามนะคะ
ไร้สารเคมีนะครับเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับเพื่อชาวดอนตาลชีวิตที่ดีกว่านะครับไร้สารเคมีนะครับ
พอใช้ปุ๋ยงอกงามเสร็จต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ เรานำต้นไม้มาจำหน่ายด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ใช้ปุ๋ยสะอาดนะครับ
ก็คือเพื่อให้เห็นนะคะ ส่วนมุมนั้นนะคะก็
ไม่เป็นภาระต่อสุขภาพนะครับ
เป็นเรื่องของสุขภาพ เดี๋ยวเรามาถามพี่เล็กกันนะคะ พี่เล็กเจริญธรรมเป็นไงบ้างวันนี้ตลาดของเราเนี่ยเน้นไปที่ในเรื่องของการทำกสิกรรมทำไมเราถึงมีความแตกต่างจากตลาดที่ผ่านมาคะ
อ๋อ อันนี้เราทดลองทำดูใหม่นะครับ คือปกติเนี่ยเราจะไปเน้นเรื่องของการขายอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นในครัวเรือนมาหลายนัดแล้วนะครับ มานัดนี้เราก็เลยเอ๊ะน่าจะมีมาเน้นเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องของ สารเคมีที่มันมีเยอะมากในตอนนี้นะครับ ก็เลยอยากจะ เชิญชวนพี่น้องนะครับ ให้มาลองใช้ปุ๋ยของเราดูนะครับ ปุ๋ยชีวภาพที่ไม่มีเคมีนะครับ แล้วก็มาดูแลสุขภาพเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของพ่อแม่พี่น้องนะครับ
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ผลตอบรับวันนี้น้ำมันหมดไปแล้วนะครับ <laughs> น้ำตาลทรายก็ใกล้จะหมดครับ ปุ๋ยขายได้แค่1กระสอบเองครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็จะเน้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคงจะดีขึ้นครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ เจริญธรรมครับ
นะคะ ความพิเศษก็คือว่าเราจำลองให้เป็นตลาดที่เล็กลงนะคะเราจะมีเป็นเปิดท้ายรถอย่างเงี้ยนะคะ
เอาละครับ 90 บาทครับ 90บาทนะครับ
ให้เห็นว่าตลาดเราสามารถจัดได้ทุกที่เคลื่อนได้ทุกที่
90 บาทครับ 90 บาทครับปุ๋ยครับปุ๋ย
อันนี้เป็นโรงบุญนะคะ โรงบุญอาหารมังสวิรัตินะคะ
หมดแล้วครับ
วันนี้อาหารมังสวิรัติของเรานะคะ เป็นข้าวต้มทรงเครื่องนะคะข้าวต้มสุขภาพทรงเครื่องนะคะ กินกันร้อนๆเลยเพราะว่าอากาศหนาวๆเย็นๆอย่างนี้นะคะ เรากินอาหารร้อนๆกินอาหารเพื่อสุขภาพก็จะทำให้ร่างกายปรับสมดุลได้ดีขึ้นนั่นเป็นแกงอ่อมนะคะ
ปุ๋ย 90 บาทนะครับปุ๋ย 90 บาทครับปุ๋ยชีวภาพเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าของพ่อแม่พี่น้องชาวดอนตาลนะครับ
แกงอ่อม อันนี้ก็เป็นอาหารปรับสมดุลเหมือนกันนะคะปรุงได้แซ่บมีตะไคร้มี
เมื่อไหร่ที่เราได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ
อาหารปรับสมดุลนะคะ ในหม้อเดียวกันนี่แหละค่ะกินกันร้อนๆเลยแล้วถัดไปเป็นลาบนะคะพี่ติ๊กรบกวนเจริญธรรมนะคะ
เมื่อไหร่ที่เราได้ใช้ปุ๋ยเคมี
วันนี้เราทำตลาดวิถีธรรมแบบเล็กๆแต่สงสัยแล้วก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากที่เราเคยจัดแบบพื้นที่เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะมันมีนโยบายยังไงหรือว่าเราอยากจะปรับอะไรอะค่ะ
มันแล้วเหตุปัจจัยมันเอื้อนะคะ วันนี้เนี่ยด้วยเนื่องด้วยว่าฝนตก
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ที่มันอยู่ด้านนอกเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปจัดกิจกรรมได้ เราก็เลยยุบมาอยู่ในพื้นที่
ค่ะ อา
ที่มีใต้ถุนตรงนี้แหละ มันเลยทำให้ตลาดเรารู้สึกอบอุ่นเนาะ
ค่ะ <laughs>
แล้วก็มันทั่วถึงอะค่ะ
ค่ะ
คนที่เดินมาก็เห็นเดี๋ยวค่อยมาตักอาหารคนตักอาหารก็ไปซื้อของ
ค่ะ
เอาละครับน้ำตาลเหลือแค่ประมาณ20
คือมันใกล้ชิดกันตรงเนี้ย
ศอก
รู้สึก
ค่ะ
20 กระถุงนะ
ว่าเป็นอะไรที่ลงตัวอีกแบบนึงนะคะ
นิดน้อยนะครับ
ค่ะค่ะแล้ว
<laughs>
น้ำตาลมีแค่ 20นะนิด
คราวนี้เห็นบอกมีข้าว
จ้ะ
ทำไมถึงเป็นนโยบายว่ามีข้าวแบบหลากหลายมากเลย
วันนี้เนี่ย วันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยที่เราจะนำเสนอ
ค่ะ
แต่ปุ๋ยเราเหลือเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องท่านใดเมตตานะครับ
ข้าวไร้สารพิษ ที่เครือข่ายเราทำ
ขอความกรุณามาซื้อปุ๋ยด้วยนะครับ
ให้เขาทานเนาะเราหุงมา 3 แบบมีข้าวซ้อมมือ
ปุ๋ยราคาถูกครับไม่ขายจะร้องไห้แล้วครับตอนนี้ขายไม่ออกเลยครับ
ข้าวกล้อง
อืมข้าวกล้องใกล้หมดแล้ว
และข้าวธัญพืชนะคะ
ปุ๋ยราคาถูกนะครับ90 บาทครับ 90 บาท
ค่ะ
แล้วถ้าเขาชิมแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะอยากทานต่อที่บ้านเนี่ยเพราะว่ามันไร้สารพิษแล้วก็อร่อยด้วย
ขาดตัวนะครับ จาก 110 บาทนะครับ ชีวภาพนะครับ ไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษไม่สร้างมลพิษให้กับชีวิตและ
ก็เรานำมาลดราคา ในระดับขาดทุนเลยนะคะวันนี้
ค่ะเพราะว่า
ครอบครัวนะครับ
ค่ะ
เราอยากให้เขาได้ของที่เป็นสุข
เชิญนะครับปุ๋ยราคา
ใช่ให้เขา
ภาพจริงๆ
ถูกนะครับ 90 บาทนะครับปุ๋ยตรางอกงามนะครับ
ได้ลองด้วยนะคะ เราก็เลย ลองมาสักล็อตหนึ่งนะคะ
สำหรับไร่นา
อา
ค่ะ
ยางพาราปาล์มอ้อยมันสำปะหลังนะครับแล้วก็พืชผักทั่วไป
ค่ะ ก็ หมดแล้วเนาะเยอะเชียว
เชียร์เรายังหุงได้อีกไม่อั้นค่ะเพราะว่าเราเจ้าของข้าวมาเอง
ใส่แล้ว พืชผักให้เจริญงอกงามดี
ค่ะ
นะคะ
มากครับ
ค่ะ
พี่น้องสังเกตดูนะครับผักที่เรามาขายนะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ครับถูกใจที่
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะท่านนี้ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้แล้วนะคะจากที่ไม่เคยเห็นตลาดเยอะแยะหลายที่ค่ะคุณเฉงมาตลาดวิถีธรรมครั้งนี้ที่บ้านแม่ข้างจัดเล็กๆแต่ความรู้สึกแบบมีความต่างจากตลาดอื่นๆที่เราเคยไปจัดไหมอะค่ะ
ค่ะนะคะ ตลาดนี้นะคะก็คือเป็นตลาดซึ่งจัดกับชุมชนนะคะ ซึ่งเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องของ แพทย์วิถีธรรมเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาในลักษณะของการเอื้อนะคะ มาอยู่ในระดับของ 3 และ 4 เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือขาดทุนและก็แจกฟรีค่ะ ซึ่งมันจะเป็นทำให้ตลาดอบอุ่นนะคะ แล้วก็เห็นของเรื่องของการแบ่งปันที่เยอะชัดเจนนะคะ
ครับปุ๋ย 90 บาทครับปุ๋ย90
ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ นะคะอันนี้คุณเฉงนะคะก็โดยส่วนใหญ่เฉงก็จะจัดตลาดวิถีธรรมสัญจรอยู่หลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลศิริราชหรือว่าในจุดต่างๆนะคะซึ่งวันนี้พี่น้องเรานะคะมาจากหลายสารทิศเลยนะคะโดยเฉพาะมุมนี้เป็นมุมอีกพิเศษอีกมุมหนึ่งที่เราเน้นเรื่องของสุขภาพมีการนำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นพร้อมตัวอย่างสมุนไพรมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะคะมีการแจกกิ่งพันธุ์ไปปลูกกันด้วยส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมสินค้าเพื่อสุขภาพแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์พืชนะคะก็จะเป็นในเรื่องของถ่านต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วถึงภูมิปัญญาเดิมๆของชาวบ้านแล้วก็ใน ภูมิปัญญาของสมัยก่อนที่เราใช้ถ่านนี่แหละค่ะมาถอนพิษได้ก็เอามาเหมือนตั้งเป็นตัวอย่างให้เขาดูแล้วก็การซื้อหรือการขายเนี่ยเราจะไม่เน้นเราเน้นให้การองค์ความรู้นะคะส่วนมุมนี้ก็คือเป็นมุมน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือเนี่ยค่ะตัวอย่างสมุนไพรให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นของจริงมีทั้งแจกฟรีมีทั้งขายกำละบาทนะคะแล้วก็ มีการชงน้ำถ่านนะคะน้ำถ่านซึ่งตัวนี้จะเป็นในเรื่องของสุขภาพก็จะมีสูตรในเรื่องของการปรับสมดุลให้พ่อแม่พี่น้องก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาให้กับ ตลาดวิถีธรรมแห่งนี้ที่บ้านแม่ครั่งนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสมุนไพรนะคะส่วนข้างหน้าเป็นบรรยากาศเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่นางหน่อยเจริญธรรมค่ะพี่นางมาไกลจากขอนแก่นเนาะแล้วคราวนี้วันนี้เป็นตลาดที่เราทดลองทำครั้งแรกว่าให้มีแบบการให้องค์ความรู้เรื่องสุขภาพด้วยผลตอบรับจากชาวบ้านเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีมากเลยค่ะ วันนี้จริงๆแล้วมาแต่เช้าค่ะ คนก็มาแต่เช้าเลยค่ะ
ค่ะ
ก็มี เวียนไปเรื่อยๆ ก็เวียนมาถึงตรงที่เราแจกฟรี
ค่ะ
ดีใจใหญ่เลยค่ะ ชิมทุกคนค่ะชิมเสร็จแล้วก็มีพันธุ์แจกฟรีด้วยค่ะ
อา ค่ะ
ใครที่ต้องการรู้สรรพคุณเสร็จแล้วก็อยากได้ไปปลูกค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อา
ได้รับความสนใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างเราเคยไปตลาดมาแล้วกี่ที่ไปช่วยงานตลาดวิถีธรรมอะค่ะ
ก็เคยช่วยตามจังหวัดที่กาฬสินธุ์นะคะ ที่พยัคฆ์แล้วก็ที่มหาสารคาม
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ก็ที่นี่วันแม่นะคะ
ค่ะค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศวันนี้เล็กๆอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ
ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ จริงๆแล้วไม่เล็ก
ค่ะ
คือได้รับความสนใจเหมือนเดิมค่ะ
อา
รู้สึกว่าชาวบ้านเขาพอจะรู้เรื่อง
ค่ะ อืม
วิถีธรรมนะคะ
ค่ะก็แสดงว่าจริงๆพื้นที่ไม่ใช่เป็นปัญหาเราสามารถเปิดตลาดได้ทุกที่
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ
อา
คือมีหน้าใหม่เวียนเวียนมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะทำไปเรื่อยๆนะคะเป็นเรื่องดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านสนใจค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการชำระเงินนะคะที่พ่อแม่พี่น้องเริ่มซื้อของแล้ววันนี้มีความพิเศษอยู่ก็คือว่าเราใช้คูปองในการซื้อน้ำมันกับน้ำตาลเพื่อที่ไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะคะแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นคูปองเหมือนกันนะคะ สินค้าตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นบินโตกระติกน้ำแข็งถ้วยจานชามนะคะอันนี้ก็กำลังชำระเงินกันเลยนะคะ วันนี้มีความพิเศษนะคะก็จุดนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนรับเมล็ดพันธุ์นะคะขอโทษนะคะวันนี้เมล็ดพันธุ์ที่เราแจกนะคะมีเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกแล้วก็มีงาดำนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกข้าวงาดำลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะได้รับเมล็ดพันธุ์พืชเอาไปปลูกกันเลยนะคะเพราะว่านี่เป็นเราคัดพันธุ์เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะอันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็จะมาเข้าแถวตรงนี้นะคะมารับคูปองสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะซื้อน้ำมันหรือน้ำตาลหรือว่าปุ๋ยนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดแจกเอกสาร ซึ่งก็ถือว่าวันนี้นะคะ ได้รับความตอบรับเป็นอย่างดีจากพ่อแม่พี่น้องชาวดอนตาลนะคะ ที่สนใจถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะ แต่ตอนนี้อากาศเริ่มดีขึ้นแล้ว นี่นะคะคือวิถีธรรม ตลาดวิถีธรรมที่เราเน้นให้ของดีราคาถูกซื่อสัตย์แล้วก็มีน้ำใจนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะยังคงดำเนินอยู่เพื่อที่จะให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้รับ ของดีแล้วก็เป็นของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะจิ๊บนะคะก็คิดว่า บรรยากาศของตลาดวิถีธรรมที่บ้านแม่คลั่งนะคะที่ตรงข้ามกับ
นะครับน้ำตาลทรายมีอยู่ไม่ถึง 10ถุงแล้วนะครับตอนนี้
ตลาดสดเทศบาลนะคะซึ่งตอนนี้คิดว่า
หมดแล้วนะครับน้ำตาลทราย
เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของแพทย์วิถีธรรมที่จะยังคงมีในทุกๆค่าย
แล้วพี่น้องที่จะมาซื้อน้ำตาลทรายต้องไปซื้อคูปองนะครับ ถ้าไม่มีคูปองไม่
ของการจัดค่ายสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ให้พี่น้องได้เห็นถึงบรรยากาศความคึกคักของตลาดนะคะ ก็ยังคงมีอีกในครั้งหน้าก็คงได้เจอกันนะคะ
ไปซื้อคูปองนะครับเนี่ย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เห็นไหมตังก็มาซื้อ